ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ อันนี้ก็ ด้านบนก็จะเสียบด้วยแผ่นสำเร็จนะครับ และเสาไอนะครับ ทุกระยะ 3 เมตรนะครับ จะเป็นช่วงหลุมเสาไอนะครับ อันนี้ก็เป็นหินขาวนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นที่บ้านฉางนะครับ ที่ระยองนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ ประมาณ 70% แล้วนะครับ ที่ความยาว 152 เมตรนะครับ ความสูงเฉลี่ยอยู่ รวม footing อยู่ที่ 2.70 เมตรนะครับ ก็เป็นกำแพงกันดินนะครับ อันนี้ ด้านบนก็จะทับด้วยแผ่นสำเร็จนะครับ ระหว่าง 3 เมตรก็จะเป็นเสาไอนะครับ ครับสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ ที่ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 ครับ รับงานหินทุกรูปแบบนะครับ รับรองความแข็งแรงนะครับอันนี้ ครับ อันนี้ก็จะเป็นเสาไอครับที่เสียบไว้ระหว่าง ร่องกลางนะครับ เดี๋ยวทางเราก็จะไล่เก็บ แปะหินนะครับ นี่ก็เป็นแถบด้านหลังนะครับ ด้านข้างสองข้างก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่แผ่นสำเร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นช่วงช่างเรากำลังพักนะครับ อากาศก็วันนี้ค่อนข้างจะดีหน่อยนะครับฝนฟ้าไม่ตกนะครับ ระหว่างกลางเราก็ จะมีเสาไอครับและเหล็ก DB เสริม เพื่อความแข็งแรงนะครับ ครับฝากผลงานด้วยนะครับช่างนุภรรยานะครับ สวัสดีครับ